สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนเลยนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของหมวยมาโดยตลอดนะคะ และก็คือ อย่างที่หมวยเกริ่นๆไปคลิปที่แล้วนะคะ หมวยก็เลยอยากจะออกมาอธิบายให้ฟังว่าที่พูดไปว่ากำลังจะตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ นะหมวยก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ ทำไมถึงพูดว่ากำลังจะตกงานนะคะ ก็คือ บริษัทที่หมวยทำงานให้เขาอะนะคะ เขาก็มีการแบบว่า ถูกเช่าอีกทีหนึ่งของโรงงานบริษัทที่หมวยทำให้อะนะคะนั่นแหละนี่คือหมวยทำจุดนี้แล้วจุดนี้ก็คือถูกจุดนี้เช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะและทีนี้ โรงงานบริษัทที่เขาเช่าเราอะนะคะเขา ยกเลิกสัญญาการเช่านะคะช่วง เนี่ยช่วงปีเนี้ยนะคะสิ้นปีเนี่ยก็คือเหมือน เขาจะไม่เช่าเราต่อแล้วทีนี้เขาก็จะเหมือนจะแบบจ้าง เขาเรียกอะไรอ่ะเขาให้พนักงานที่ทำอยู่แล้วในบริษัทโรงงานของเขาอะนะคะ เขามาทำแทนพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ประมาณเนี้ยอะนะคะก็สรุปก็คือ หมวยและเพื่อนๆอีกรู้สึก 7-8 คนนะคือ ตอนนี้ก็คือโดนเขาเรียกอะไรอ่ะโดน ให้ออกจากงานน่ะนะคะทุกคนก็ นั่นแหละก็ เราก็ ยังไม่รู้นะว่าโรงงานบริษัทที่เราทำให้เขาอ่ะเขาจะต้องการเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังไม่แน่ใจอะนะคะก็ นั่นแหละก็ มันก็ชีวิตคนเราอะนะคะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงงานอยู่เรื่อยๆหมวยก็มาอยู่สวีเดนนะมันก็มีการ ทำงานให้กับหลายๆบริษัทแล้วนะคะเพราะว่านะ ก็เขาก็มีอย่างเงี้ยเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็นั่นแหละนะก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากอะค่ะเพราะว่าคิดมากก็เนี่ยทำให้สุขภาพแย่เลยตอนเนี้ย <laughs> นั่นแหละทุกคนตอนนี้สุขภาพหมวยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาทิตย์ที่แล้วคือรู้ว่าเราจะต้องตกงานส่วนอาทิตย์นี้ หมวยก็มี ตอนเนี้ยทุกคนอาจจะได้ยินเสียงหมวยแหบไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเสียงไง นั่นแหละเสียงแบบ <laughs> แปลกไปอะนะคะเพราะว่าตอนนี้หมวยมีอาการที่ ตันจมูกน้ำมูกไหลอะนะคะทุกคนแล้วก็มีอาการจามแล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายอะนะคะ ก็หยุดงานมาตั้งแต่วันที่อะไรอะวันพุธที่ผ่านมานะคะพุธที่อาทิตย์นี้ที่ ผ่านมานะคะก็ มีอาการที่ตอนแรกนะก็คือแบบ เขาเรียกอะไรอะ น้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันไปตันตรงเนี้ยทุกคนมันก็มีอาการปวดตรงด้านบนนี้นะคะแล้วก็แบบเนี่ย เราก็ต้องมีพ่นยาที่จมูกนะคะแล้วก็ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะส่วนด้านบนเนี่ยหมวยมีความรู้สึกว่าหมวยปวดหมวยเมื่อยอะนะ ก็กินยาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้หมวยได้บุ๊กหมายถึงได้จองเวลาไปตรวจโควิดนะคะทุกคนนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่า เราจะติดโควิดหรือเปล่านะคะแต่อาการเริ่มต้นนะ แล้วก็ตอนช่วงนี้นะคะหมวยก็มีอาการอีกหนึ่งอาการที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เหมือนกับ ถ่ายท้องเสียนะทุกคนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะแล้วก็วันนี้ด้วย แล้วก็มีอาการเพิ่มมาเมื่อวานนี้ก็ เหมือนกินแล้วมันไม่ค่อยได้รสชาติอะค่ะเหมือน อะนะรสชาติของอาหารที่เราทานอะนะคะเราเหมือน มันมี รสชาติมันน้อยลงอะทุกคนหมวยก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็ มันจะไม่ค่อยได้กลิ่นนะคะมันสูญเสียการรับกลิ่นอะไรเงี้ยแต่จมูกหมวยก็ตันอะนะหมวยก็ไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่าถึงไม่ได้กลิ่นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า คอไม่ได้เจ็บนะคะทุกคนแต่มีการอาการไอแห้งนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็ หมวยก็เลยต้อง จองเวลาไปตรวจโควิดนะคะก็ได้เวลาวัน อังคารหน้า ตอนช่วงเช้านะคะ 10:45 หรือยังไงเนี่ยนั่นแหละก็คือที่ประเทศ Sweden ตอนนี้ตรวจโควิดฟรีนะคะ มันก็จะมีแบบ ข้างนอกมันก็มีแล้วแต่สถานที่นะคะแต่จังหวัดที่หมวยอยู่นะมันมีการตรวจโควิดที่ในตัวเมืองนะคะที่ โรงพยาบาลนะคะด้านนอกของโรงพยาบาลก็จะมีศูนย์ อำนวยการตรวจอันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะคือเราต้องขับรถไปด้านหลัง โรงพยาบาลนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ขับรถไปด้านหลังโรงพยาบาลแล้วทีนี้เราก็ต้องจอดตรงข้างหน้าที่เขาจัดการอะไรเงี้ย รับอุปกรณ์ที่เราจะมาตรวจโควิดนะคะมันก็เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ cotton bud เหรอที่เขาที่ปั่นหัวนะ <laughs> นั่นแหละค่ะแต่ว่ามันจะยาวหน่อยนะคะทุกคนเราก็จะมีการ แหย่เข้าไปในจมูกนะคะแล้วก็วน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 เหมือนเอาน้ำมูกอะไรออกมานะคะสูงสูงขึ้นไปข้างบนนะคะมันจะยาวหน่อยแล้วก็ทิ่มเข้าไปที่หลอดที่เขาจะทดลองนะในหลอดนั้นก็เป็นหลอดเล็กๆนะคะหมวยดูจาก ข้อมูลนะเป็นหลอดเล็กๆแล้วที่นี่เขาจะให้ฉีดน้ำเกลือต้มสุกนะคะที่เขาให้มันเป็นหลอดฉีดลงไปในหลอดนั้นแล้วไอ้ที่ cotton bud ที่เราแหย่ลงไปเนี่ยเราก็ไปจิ้มจิ้มในน้ำนั้นพอจิ้มเสร็จปั๊บ เราก็เอาไอ้ cotton bud อันเนี้ยเอาทิ้งนะคะในถุงที่เขาให้มาอีกอันหนึ่งนะคะ เอาใส่ในถุงนั้นไว้ก่อนแล้วทีนี้เราก็ต้องปิดฝาพอหลังจากนั้นเราก็เอา cotton bud มาอีกอันนึงนะคะ จิ้มเข้าไปในปากนะคะก็เข้าไปในแก้มพุงปากของเราอะนะคะตรงด้านในอะนะนั่นแหละก็ประมาณ ทำอย่างนี้นะที่จมูกด้วยที่แก้มด้วยต่อละสถานที่นะ10 ถึง 15 วินาทีนะคะนั่นแหละปั่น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 เข้าไปพุงแก้มนะคะ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปในหลอด ที่นั่นแหละหลอดอัน ที่เราใช้เมื่อกี้นะคะนั่นแหละหลอดเดิมนะคะนั่นแหละ ไม่แน่ใจ10 วินาทีหรือเปล่าหรือ10 ถึง 15 วินาทีหรือ5 ถึง 6นั่นแหละทุกคนจำไม่ได้นะนั่นแหละค่ะแล้วก็ทิ้งนะคะในถุงที่ เขาให้เรามานะแล้วก็มี cotton bud อันที่3เอ้ยไม่ใช่สิพูดผิดค่ะทุกคนไม่ใช่มันเป็นไม่ cotton bud มี2อันนะคะที่จมูกแล้วก็ที่พุงแก้มอะนะแล้วก็มีถ้วยอีกถ้วยเล็กๆให้เรา เขาเรียกอะไรอะ น้ำลายอะนะคะ บ้วนเข้าไปที่ไอภาชนะที่เขาให้มาเล็กๆอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วถูกต้อง cotton bud อันที่3ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นแหละ cotton bud อันที่3แล้วก็ไปวนๆไอ้ที่น้ำลายที่เราบ้วนออกมานะคะทุกคน แล้ว10 ถึง 15 วินะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเสียบที่หลอดที่เขาให้มาน่ะนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งในถุงที่เขาให้มานะคะถุงนั้นเราก็เอาไปที่บ้านเอาไปทิ้งที่ถังขยะ ที่บ้านเราอะนะคะ นั่นแหละ ถังขยะ รวมอะนะที่บ้านเรา หมายถึงว่าข้างนอกนะคะมันจะมีแบบเป็นถังขยะที่ว่า เขามาเก็บขยะอีกทีนึงอะเราทิ้งที่นั่นเลยเราไม่เอาเข้าไปในบ้านอะนะคะนั่นแหละแล้วก็ไอ้ตัวทดลองไอ้ที่ไอ้หลอดที่เรา เอา cotton bud ที่เราจิ้มจิ้มตรงเนี้ยแล้วก็ <laughs> วนๆนะคะอันนั้นเราก็จะแพ็คใส่ถุงที่เป็นถุงซิปล็อกนะคะแล้วเราก็จะแพ็คเราก็เอาไปส่ง เจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจรับเช็คอะไรโควิดอะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละพอหลังจากนั้น 48 ชั่วโมงนะคะเราก็จะรู้ผลว่าเราติดโควิดหรือไม่ติดนะคะ ที่หมวยรู้อย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า แฟนของลูกสาวนะไปตรวจมาแล้วแต่ว่าไม่ติดโควิดนะคะ แล้วลูกสาวหมวยก็เพิ่งไปตรวจมา เมื่อวันพฤหัสนะคะที่ผ่านมานะคะ นั่นแหละทุกคน เอมมี่ก็ไปตรวจมาแต่ว่ายังไม่ได้รู้ผลนะคะเพราะว่าเอมมี่ก็มีอาการที่คือปวดเนื้อปวดตัว แล้วก็เจ็บข้อนั่นแหละนางมีอาการอย่างนี้นะแล้วก็น้ำมูกไหลเหมือนกับหมวยเนี่ยแหละค่ะ แต่หมวยไม่เจ็บคอนะคะนั่นแหละอาการมันก็ไม่แน่เนาะแต่ลูกสาวหมวยก็ไม่แน่หรอกว่าติดหรือไม่ติดนะคะนั่นแหละเราคือแน่ใจก็คือเราต้องไปตรวจอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วเขาก็กลัวนะกลัวติดกับเราเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าเรามีโควิดติดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ รู้ทันเหตุการณ์อะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละแล้วก็มี วันที่หมวยกลับ เริ่มมีอาการป่วยนะคะก็เพื่อนร่วมงานที่ทำด้วยกันเนี่ยอีกคนนึงอ่ะนางก็ป่วยเหมือนกันนาง ไม่มีรสชาติเวลานางกินอาหารนะคะนางไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ สูญเสียการรับรู้รสชาตินะนางก็เลยกลับบ้านแล้วแฟนของนางก็ป่วยด้วยเป็นไข้40 องศาเลยนะคะ นั่นแหละก็นางก็จะตรวจเหมือนกันรู้สึกนางจะตรวจวันนี้นะวันศุกร์นะคะเนี่ยตอนที่หมวยอัพคลิปนี่คือวันศุกร์นะคะ นั่นแหละศุกร์20นะคะพฤศจิกายนนะคะ2563เนาะ นั่นแหละทุกคนก็ ไม่รู้ว่า จะติดหรือไม่ติดนะคะเดี๋ยวหมวยจะทำคลิปเวลาตอนที่หมวยจะไปตรวจนะคะวันอังคารนะทำคลิปให้ทุกคนดูว่าเวลาเราไปตรวจอะตรวจยังไงทำยังไงอะนะคะโอเค ยังไงหมวยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของหมวยก็ อาจจะหายหน้าหายตาไปบ้างก็ มันก็นะตอนนี้ช่วงชีวิตกำลังจะลงอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะมีขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าขอกำลังใจด้วยแล้วกันนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ